ครับวันนี้ก็ถึงคิวของ Mitsu G-Wagon นะครับ รถคันนี้เป็นรถของครอบครัวชาวจังหวัดนครปฐมนะฮะ มีเด็กๆหลายคนก็เลยต้องทำการ ติดตั้งซ่อนไว้ ด้านข้างของตัวรถนะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วรถคันนี้เคยมีปัญหาเรื่องความร้อน ตอนนี้ก็หมดไปนะฮะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องวิ่งอืด ตอนนี้ก็เจ้าของก็กลับมาแจ้งแล้วนะครับว่า ถ้าปิด ไฮโดรเจน ระบบไฮโดรเจนนะครับ แค่ สิบ นาทีก็ขับก็ค่อนข้างหงุดหงิดเลยนะฮะ สำหรับ การติดตั้งก็เป็น ผลงานจากศูนย์ของเราที่นครปฐมนะครับ ฝีมือค่อนข้างปราณีตและก็เนียบมากๆนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็เจ้าของรถคันนี้ก็พอใจค่อนข้างมากนะครับ ก็แวะเวียนมาใช้บริการอื่นอย่างต่อเนื่อง อย่างวันนี้ผมก็ได้ไปไปไปพบกับเจ้าของนะครับ ก็ได้นำรถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์นครปฐมของเรานะครับ ช่วงนี้ต้องขอโทษด้วยนิดนึงที่อัปโหลดข้อมูลช้าค่อนข้างช้านะฮะ เนื่องจากว่างานผมเยอะจริงๆ ยังไงจะพยายามทยอยทยอยนำมาให้ดูกันต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณครับ